สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางกันแบบ One Day Trip ค่ะ ไปใกล้ๆแค่นี้เองนะคะ สระบุรีค่ะ
Terrifying territories I can't take it.
ค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันหยุดนะคะ รถค่อนข้างน้อยค่ะ วันนี้เราก็ขับขี่กันแบบสบายๆค่ะ
Creepy little, sneaky little foreign places. Terrifying territories I can't take it.
ค่ะ ที่แรกที่เราจะแวะกันนะคะ ที่นี่ค่ะ สะพานรัตนมรรคาค่ะ อยู่ที่สระบุรีค่ะ
Creepy little, sneaky little foreign
สะพานรัตนมรรคานี้นะคะ เป็นสะพานที่ใช้สำหรับเข้าไปยังศูนย์ราชการของจังหวัดสระบุรีค่ะ
Territories I can't
สะพานนี้นะคะยังเป็นเส้นทางที่เชื่อมถนนมิตรภาพนะคะ และก็ยังเป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อไปยังจังหวัดลพบุรี และจังหวัดนครราชสีมาได้ด้วยค่ะ
Creepy little, sneaky little foreign places. Terrifying territories I can't take it.
มาชมวิวสวยๆกันค่ะ มาชมวิวสวยๆบนสะพานรัตนมรรคากันค่ะ
Feeling down. When you've got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want. Up and at 'em again. You don't know what you want. Yeah, I'm thinking it over. Just tell me what you want.
ค่ะ ออกจากสะพานรัตนมรรคากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนี้นะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักค่ะ ที่นี่ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือท่าน้ำสระบุรีค่ะ ค่ะ ที่นี่ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือท่าน้ำสระบุรีค่ะ ร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ร้านก็ตกแต่งได้สวยงาม ต้นไม้ก็ร่มรื่นทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงปลาไว้บ่อเบ้อเริ่มเลย ที่จริงเราอยากจะนั่งทานกันตรงริมแม่น้ำป่าสักนะคะ เพื่อชื่นชมบรรยากาศนะคะ แต่พอดีวันนี้นะคะ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ เราก็เลยเข้ามานั่งด้านในค่ะ เดี๋ยวเราขอสั่งอาหารกันก่อนนะคะ
วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันที่สระบุรีนะคะ อยู่กรุงเทพเราไม่กิน เราต้องมากินอันนี้มีน้องใหม่ น้องแม็ก ไม่ใช่น้องใหม่แต่เป็นน้องแม็กนะคะ คนนี้ คน น้องเดียวคนเดิม <laughs>
ค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ วันนี้เราก็สั่งเต็มโต๊ะกันเหมือนเดิมค่ะ ที่นี่อาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ประทับใจสุดๆเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำป่าสักกันนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ ที่นั่งค่อนข้างเต็มกันทีเดียว นี่ค่ะ แม่น้ำป่าสักค่ะ ค่ะ ทานอาหารอิ่มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ เราตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวจะไปที่วัดถ้ำกระบอกกันค่ะ ถึงแล้วค่ะวัดถ้ำกระบอก วัดถ้ำกระบอกนี้นะคะ นอกจากจะเป็นสถานที่บำบัดยาเสพติดแล้ว ยังเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ วันนี้แดดแรงมากๆ ถ่ายออกมาแสงก็เลยสวยมากๆเหมือนกันค่ะ นะคะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น unseen 1ใน 25 แห่งของททท.เลยค่ะ ที่เป็น unseen เพราะว่านี่คือลานพระพุทธรูปที่เป็นหินลาวาสีดำและมีขนาดใหญ่มากๆค่ะไปกันต่อค่ะ ไปชมเส้นทางสวยๆในเขตอำเภอมวกเหล็กกันค่ะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศยามเย็นกันที่ไร่ภูนับดาว อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นวิวที่สวยที่สุดในจังหวัดสระบุรีค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไร่ภูนับดาว
น้องแม็กเรามาที่ไหนกันคะ
ไล่ภูเลยนะ
อ้าว
ไม่ได้อ่านป้ายเลย
ยังไม่ได้อ่านป้าย ป้ายไร่ภูนับดาว
ใช่ไล่ภูนับดาว มัวแต่มองอะไรนะ
เรา
ม้าน่ะ
ฮะ ที่นี่ไร่ภูนับดาวนะคะ บรรยากาศสวยมาก
เดี๋ยวเราแวะพักผ่อนชมวิวทานน้ำเย็นๆที่นี่กันค่ะ
บรรยากาศรอบๆภูนับดาวนะคะ
It's a great big atlas. Yeah, I'm feeling down. When you got what you want, maybe I should start over.
เป็น sculpture รูปหัวม้า น้องเดียคุณจะไปไหนคะ นั่น
ที่ไร่ภูนับดาวนี่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าที่นี่ค่ะ เราจะต้องเสียค่าเข้าก่อนนะคะ คนละ 50 บาทค่ะ ซึ่งคูปองที่เราได้นะคะ สามารถมาใช้เป็นส่วนลดในร้านอาหารได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทานกาแฟที่ภูนับดาวกันค่ะ โอ้สถานที่กว้างขวางมากเลย โอ้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ
ภูนับดาวนี่นะคะ นอกจากจะมีร้านอาหารแล้ว ยังมีบริการลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ
ที่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรีค่ะ
ช่วงที่อากาศเย็นๆ บอกได้เลยนะคะว่าลานกางเต็นท์ที่นี่ ต้องมีการจองล่วงหน้ากันแน่ๆเลยค่ะ
When you got what you want.
มาชมพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าที่นี่เป็นวิวที่ดีที่สุดในจังหวัดสระบุรีค่ะ ค่ะ ได้เวลากลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ บ๊ายบายจังหวัดสระบุรี ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน